สวัสดีค่ะ นางสาวอาร์มสุขเขียวนะคะ นักกีฬาทีมชาติคาราเต้โดนะคะ มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า โดยมีวันหนึ่งอะค่ะ เหมือนเราซ้อม แล้วอยู่ดีๆ เตะไปแล้วขามันงอไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บซ้อมเสร็จเราก็ชะล่าใจ เราคิดว่าเราเจ็บปกติ แล้วพอเรามานั่งปุ๊บ เวลาที่เราจะยืดขาออก เราต้องแบบยกขาออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าเข่ามันบวม บวมแบบทั้งขาเลยเงี้ย ก็เลยแบบได้ไปหาหมอ หมอนรองอะค่ะ ไม่มี เหมือนมันหายไป เพราะมันเกิดจากอาการกระแทกชน แล้วก็การ สะบัด ขาเหมือนแบบเป็นอาการเตะค่ะ เพราะคาราเต้มันต้องเตะอย่างนี้ตลอดใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ตรงนั้นมันหายไป แล้วก็มีอาการคือเอ็นไขว้หน้าฉีก MRI ออกมาคืออยู่เข่าอยู่ในระดับเกรด3 ซึ่งถ้าคนทั่วไปก็คือเกรด3ถึง4ก็คือผ่า แล้วหมอก็เลยให้วิธีการโดยคุณต้องสร้างกล้ามเนื้อ แล้วหนูใช้เวลาสร้างกล้ามเนื้อมา 4-5 เดือน พยายามทำสร้างพยายามเล่นควบคู่กับการทำกายภาพ แต่มันก็ยังไม่เห็นผล เพราะจุดประสงค์คือ อยากกลับเข้ามาซ้อม ให้เร็วที่สุด ให้เร็วให้ทัน เท่ากับเพื่อน แต่ปรากฏว่ายิ่งเราเร่งอะค่ะ ยิ่งทำมันก็ไม่เห็นผล คือมันอาจจะขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บเราคิดว่าเราทำได้แล้ว กลับมาซ้อม กลับมาเล่น ก็เจ็บอีก หนูหยุดไปประมาณ 4-5 เดือน หนูไม่สามารถกลับมาซ้อมได้ แค่งอเข่าก็ไม่ได้ ลงน้ำหนักไม่ได้ ย่อไม่ได้ ขึ้นบันไดไม่ได้ คือต้องใช้ขาอีกข้างหนึ่งที่ไม่เจ็บประคองขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่แบบได้มาใช้ก็ รู้สึกว่ามันดีขึ้น มี4เส้นเนาะ ใช้ก็คือแขนแล้วก็ขา รัดที่แขนแล้วก็ขา 1 สัปดาห์หนูใช้ 6 วัน แต่หนูจะแบ่ง part ก็คือเช้า และบ่ายอย่างเงี้ยค่ะ เช้านี่คือ ทำอยู่ 6 ท่า เย็น 6 ท่าเหมือนกัน ใช่ค่ะ ตามที่หมอแล้วก็นักกายภาพให้มาอย่างเงี้ยค่ะ และทำอย่างน้อยประมาณ 30-40 นาที วันแรกหนูรู้สึกว่ามันดีที่แบบ มันเหนื่อยมากอ่ะ มันเหมือนแบบเราทั้งที่เราทำท่าพวกเนี้ย มาประมาณ 3-4 เดือนแล้ว แต่ทำไมเหงื่อเราไม่ออกเลย มันเหมือนแบบ เราไม่มีเหงื่อค่ะ เหมือนเหงื่อแห้งอะค่ะ พี่เคยออกกำลังกายแล้วเหงื่อแห้งไหม แต่นี้พอเราใช้ปุ๊บเรารู้สึก ระบบหัวใจเราทำงานเยอะขึ้น มันเหมือนแบบเหมือนเราวิ่ง speed 400 เมตรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่เหมือนแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อ ครั้งแรกคือไม่เชื่อ เห็นเบสใส่เบสอูเหนื่อยพี่ แต่พอเรามาใช้จริงๆเรารู้สึกเอ้ยใช่จริงๆอ่ะ มันเหมือนแบบ แค่ท่าเดียวแค่ไม่ถึง 5 นาที แต่เรารู้สึกระบบหายใจของเรา มันทำงานหนัก กล้ามเนื้อมันรู้สึกล้า ทั้งๆที่แบบ เฮ้ยเราเล่นเวทมาตั้งนานอะทำไมแบบเราไม่มี feel แบบนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คือมันรู้สึกโอเคที่แบบ กล้ามเนื้อมันทำงาน หัวใจเรารู้สึกว่ามันกระตุ้นมากขึ้น สูบฉีดเลือดได้ดี มันเหมือน feel แบบเราซ้อมหนักมาก แล้วหลังจากทำวันแรก เหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยจริงๆค่ะ เหนื่อยเหมือนแบบว่า เราซ้อมหนักจริงๆค่ะ แล้วมันทำให้ กลับไกล รู้สึกว่านอนหลับสนิท ซึ่ง เป็นคนที่แบบนอนหลับยากมาก ต่อให้ซ้อมหนักแค่ไหนบางทีอะค่ะ นอนไม่หลับ แต่พอใช้ B Strong คือนอนหลับ แล้วนอนเต็มตื่น คือมันทำให้แบบเราตื่นเช้ามาเรารู้สึกสดชื่นนะคะ มันสามารถที่แบบกลับมาเล่นได้โดยที่แบบไม่ล้าไม่ปวด